สร้างเด็กดี สร้างเด็กดี เด็กเก่งนั้นเราเอาเป็นเอกลักษณ์นะให้มันต่างกันนิดหนึ่งสร้างเด็กดีเด็กดีนี่ก็คือคุณธรรมจริยธรรมใช่ไหมครับตัวนี้ผมว่าโรงเรียนคงมีโครงการมีกิจกรรมเยอะเลยใช่ไหมครับสร้างเด็กดีโครงการกิจกรรมอะไรเดี๋ยวเราก็จะไปดูว่าโครงการที่ท่านสร้างเด็กดีนะมีอะไรบ้างอาจจะเข้าค่ายคุณธรรมหรือพาเด็กไป วัดในวันสำคัญอะไรต่างๆเนี่ยกิจกรรมเหล่านี้อบรมศีลธรรม ในตอนวันศุกร์หรือวันอะไรก็แล้วแต่กิจกรรมที่จะจะมีขึ้นนะครับเราจะได้รวบรวมแต่คิดว่า อย่างนี้ครับมาช่วยกันคิดถ้าไปหลายๆแห่งก็มาช่วยกันคิดอย่างเงี้ยว่าเอกลักษณ์อัตลักษณ์บางที่ท่านก็ยังสับสนอยู่ว่า อัตลักษณ์คือจริงมันเด็กติดตัวเด็กไปก็คือเนี่ยคุณธรรมจริยธรรมนะฮะเอาเด็กดีนะ เรื่องเอกลักษณ์นั้นก็ชัดเจนอยู่แล้วคือเด็กเก่ง ที่นี่เด็กที่อื่นก็หลั่งไหลมาเรียนกันนะคือกิตติศัพท์เราก็ ก็พอจะ ได้ได้ทราบมา สานฝันโรงเรียนใกล้บ้านกับปรางปริทัศน์เนี่ยอันนี้มันจะรวมหลอมรวมเป็นกิจกรรมเดียวกันได้ไหมครับโครงการนี้หรือว่าเอาสองเลย ถ้าเป็นสองเลยเนาะกิจกรรมมันแตกต่างกันนะท่านเอาทั้งสองอย่างนี้เป็นโครงการพิเศษนะ ตกลงว่า มันก็เด่นทั้งสองอันนะจะเลือกอันใดอันหนึ่งก็เสียดาย โอเคสองอันเนี้ยสานฝันโรงเรียนใกล้บ้านกับปรางปริทัศน์อันนี้อยู่ในแผนแล้วใช่ไหมครับอ่าอยู่ในแผนแล้ว อีกตัวหนึ่งครับคือตัวที่สิบสองตัวบ่งชี้ที่สิบสองก็คือ มาตรการส่งเสริมนะครับมาตรการส่งเสริมเนี่ยมันก็คงจะเป็นตัวเดียวกันหรือเปล่า หลายๆโรงเรียนแทบทุกโรงเรียนมาตรการส่งเสริมคือ คือ การ ยกระดับ ผลสัมฤทธิ์เอาตัวเดียวกันหมดนะฮะเหมือนกันหมดแต่การยกระดับผลสัมฤทธิ์เนี่ยเราทำสัญญาผูกพันมีพันธสัญญากับเขตพื้นที่การศึกษาใช่ไหมครับ ว่าทางฝ่ายวิชาการจะเข้าใจนะ คือไปทำสัญญาผูกพันกันว่าปีการศึกษาเนี่ยจะให้ผลสัมฤทธิ์เพิ่มเท่าไหร่ ใช่ไหมครับของเราเพิ่มเท่าไหร่ครับ สัญญากันไว้สามหรือสี่
สี่เปอร์เซ็นต์
สามนะครับ
สี่
สี่นะฮะของเราสี่นะ ปีที่จะถึงนี่แหละแล้วปีที่แล้วเท่าไหร่ฮะ
ปีแล้วสี่
สาม ปีแล้วแล้วขึ้นได้ไหมปีแล้วเก้าเก้าไม่เป็นไรปีนี้ก็ตั้งไว้สี่ใช่ไหมครับ ปีนี้ตั้งไว้สี่ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือตัวบ่งชี้ ที่สิบสองก็คือ ยกระดับคุณภาพผลสัมฤทธิ์ท่านจะใช้ภาษามันแตกต่างกันหน่อยบางโรงก็ว่า ยกผลสัมฤทธิ์ ยกคำเดียวไม่มีระดับยกผลสัมฤทธิ์ของเราใช้คำว่าอะไรครับ ของเราใช้คำว่า ยกระดับ ของเราใช้คำว่ายกระดับผลสัมฤทธิ์เดี๋ยวไปดูที่แผนอีกทีนะบางทีแผนแต่ละปีไม่เหมือนกันนะ <laughs> ตกคำนั้นไปตกคำนี้ไปแต่เราจะยึดเอาแผนปี ห้าสามปีสุดท้ายนะครับเพราะฉะนั้นเอาที่ชัดเจนเลยว่ายกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนทุกชั้นใช่ไหมครับทุกชั้น เน้นที่ป หกและมสามป หกมสามนี่ส่วนมากในปีนี้กิจกรรมอะไรแทบไม่ได้ทำใช่ไหมครับแต่ระดับป หก มสามจะให้เป็นของน้องๆแต่ว่าในเทอมที่สองแล้วก็หมดสิทธิ์เลยเร่งผลสัมฤทธิ์อย่างเดียวที่ปัวจะเป็นลักษณะนี้ทั้งเกือบทั้งหมดเพราะฉะนั้นลักษณะคงใกล้เคียงกันใช่ไหมครับถ้าผมพูดผิดก็ท้วงด้วย นี่ก็ ก็เห็นว่าทำไมผลสัมฤทธิ์ของปัวเนี่ยสูง เท่าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับผลสัมฤทธิ์หรือว่าการเรียนของนักเรียนการเอาใจใส่ของผู้บริหารของครูผมพูดได้เลยว่ามาถึงโรงเรียนนี้โรงเรียนที่เก้า ขอให้มีความภูมิใจว่าเรามาดูที่ปัวเนี่ยเอ๊ะทำไม ระดับสูงระดับผลสัมฤทธิ์ระดับความรับผิดชอบของครูระดับอะไรแต่ทำไมท่านจะสงสัยว่าทำไมคะแนนของท่านเนี่ยเป็นดีมากดีมากดีมากดีเดี๋ยวก็จะได้รู้ใน ในในรายงานกันแล้วกันแต่ว่าสรุปเราจะไม่ขอขอนำเป็นภาพรวมนะครับ ที่เนี่ยแต่ว่าผมมาดูผลสัมฤทธิ์แล้วเดี๋ยวจะขอคิดกับทางฝ่ายวิชาการว่า ผลสัมฤทธิ์ของเราเนี่ยมันจะเป็นดีหรือพอใช้แต่ดีมากนี่จะไม่ถึงนะดีมากนี่มันจะไม่ถึงถ้ามันโรงเรียนต้อง ต้องเก่งจริงๆถึงจะดีมาก คาดคาดการณ์เพราะเพราะตัวเลขเห็นแล้วตัวเลขเพื่อนครูลงแล้วผมรู้แล้วเรารู้แล้วใช่ไหมฮะ แต่ว่ามันจะมี ถ้าถึงขั้นดีนี่ก็ถือว่าดีละแต่ว่าดีมากยังไม่เจอแต่พอใช้นี่มี แต่เมื่อก่อนถ้าเป็นเกณฑ์เก่าเนี่ยตกกันเป็นระนาวเลยครับตกกันเกือบทั้งหมดคือตกปรับปรุงอ่ะปรับปรุงก็ไม่รับรองแต่ถ้าพอใช้หนึ่งอันรับรองอยู่สองก็ยังรับรองถ้าสามไม่ได้ ครับ ภาพรวม ของเรานะจะออกมายังไงผม ก็ยัง เราสรุปตอนนี้ไม่ได้แต่ว่าเราจะต้องรอวันที่สองตอนบ่ายๆนะครับถึงจะเห็นภาพรวม แต่วันนี้ ก่อนอื่นก็ขอขอบพระคุณทุกท่าน ที่ได้มา ให้ความร่วมมือในช่วงนี้นะฮะแล้วก็ที่จะให้ความร่วมมือต่อไป
ท่านครับ ผมปกพร่องไปอย่างหนึ่ง
<laughs>
ไม่ได้แนะนำ
โอ
สมาชิก้ ที่สำคัญสำคัญให้ท่านรู้จัก
เชิญครับเชิญครับ
เพราะฟังท่านพูดเนี่ยผมเข้าใจว่าจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องแนะนำบุคคลที่ จะอำนวยความสะดวกให้ท่าน แล้วก็จะเป็นประโยชน์ในเรื่องของการประเมินครั้งนี้นะครับ ผมไม่ต้องแนะนำนะครับ กมลจิตบุญครับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกลาง ท่าน
ไม่ต้องแนะนำ
รองผู้อำนวยการ ท่านรองพันนีไตรยสุด มีมีรองอยู่หนึ่งเดียว เป็นแม่บ้าน มีหัวหน้าฝ่ายสี่ฝ่ายนะครับหัวหน้าฝ่ายวิชาการ คุณครูบรรเพ็ญสิทธิ์ขุนทศ ท่านที่สองฝ่าย บริหารงานบุคคลว่าที่ร้อยโทสำอางใจการ ท่านที่สาม หัวหน้าฝ่ายการเงินงบประมาณโรงเรียนคุณครูสืบสายชัยศิลป์ ท่านที่สี่หัวหน้าฝ่ายบริหารงานทั่วไป คุณครูวราชัยวุฒิ ทีนี้คณะกรรมการบริหารงานวิชาการของโรงเรียนซึ่งมีหัวหน้าสาระการเรียนรู้ต่างๆแปดสาระ แล้วก็มีกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนศูนย์พัฒนาแหล่งเรียนรู้ ของโรงเรียนนะครับ ฝ่ายกลุ่มสาระคณิตศาสตร์ คุณครูบรรเพ็ญสิทธิ์คุณทศอันนี้เป็นหัวหน้าฝ่ายวิชาการด้วย หัวหน้าฝ่ายวิทยาศาสตร์ คุณครูอารีวัชระธรรมลักษณ์ หัวหน้าฝ่ายภาษาไทยและหัวหน้ากลุ่มสาระภาษาไทย คุณครูชวีเพ็ญน่าน หัวหน้ากลุ่มสาระภาษาต่างประเทศ ภาษาอังกฤษคุณครูสืบสายชัยศิลป์ หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ ศิลปะ คุณครูละอองรัตน์สุวรรณวิโชติ หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาพละศึกษาว่าที่ร้อยโทสำอางใจการ หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม คุณครูพิกุลรัตนแสนภักดี และหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้งานอาชีพและเทคโนโลยี คุณครูจรวยพรสุธรรมแปลง หัวหน้าศูนย์ เทคโนโลยีการศึกษาของโรงเรียนคุณครูบุญนาคชัยศิลป์ หัวหน้าศูนย์ พัฒนาทักษะ การอ่านเขียนของโรงเรียนบ้านปราง คุณครูมาริกาชัยศิลป์ หัวหน้ากิจกรรมพัฒนาผู้เรียนคุณครูปราณีสุวัฒนา หัวหน้าวิชาการอนุบาล คุณครูปริญญาเนตรทิพย์ คงจะดูแลเด็ก นอกจากนั้นทางโรงเรียนก็ได้จัดเป็นระดับ ช่วงชั้นเพื่อประโยชน์ในการปกครองดูแลเด็กนักเรียนในด้านต่างๆและการจัดบุคลากรเข้าสอนแทน หากมีภารกิจพิเศษ ระดับช่วงชั้นอนุบาลหัวหน้าระดับชั้นคุณครูสุดสว่างธีรภาพพิเศษพงศ์ หัวหน้าระดับช่วงชั้น หนึ่งถึงสาม คุณครูวราชัยวุฒิ หัวหน้าระดับช่วงชั้นป สี่ ถึงป หก คุณครูดารุณีพิพิธภักดี และระดับช่วงชั้นที่สาม หัวหน้าช่วงชั้นม หนึ่งถึงม สาม คุณครูสืบสายชัยศิลป์ ก็คงจะ ขอแนะนำเพียงเท่านี้นะครับเพื่อความสะดวกในการประเมินครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ ก็เห็นว่าเพื่อนครูบางท่านรับงานเยอะเลยหลายท่าน เดี๋ยวท่านช่วยกรอกนะครับในแบบที่ผมให้นะจะมีท่าน มีงานอะไรบ้างแล้วก็ อยากจะขอสักพรุ่งนี้นะอย่าไปกรอกวันนี้ถ้าเสร็จวันนี้แต่บ่ายก็ขอ อีกสักครู่หนึ่งผมผมผมเตรียมมาไม่พอสามสิบเดี๋ยวจะฝากทางหัวหัวหน้าสายชั้นไปนะ สายชั้น หัวหน้าใคร หัวหน้าสุดสวัสดิ์วราเรรุณีสืบสายนะเดี๋ยวเขาขอฝากท่านไป ให้เพื่อนครูทุกท่านท่านช่วยกรอก ก็คงไม่มีอะไรนะฮะท่านมีอะไรปัญหาอะไรถามไหมครับ ตอนนี้ฮะ ที่ที่สงสัยที่จะสอบถามอะไรมีไหมครับ ชื่อใครนะครับ ผมเลยครับโอ้ ผมไม่บอก ผมชื่อเจริญครับเจริญสิริพัฒนาพันธ์ครับ ครับ ชื่อบักเก้าเหรอ แล้วท่านท่านบอกว่าท่านผอท่านบอกท่านไม่แนะนำตัวเองนะแต่ท่านบอกชื่อท่านท่านผอกมลผมรู้จักท่านมาก่อนแล้วเพราะผมไป อ่านชื่อว่าท่านผอชื่ออะไรแต่ละโลกผมจะรู้จัก ว่าท่านมาจากวรนครเก่าใช่ไหมครับแต่โรงเรียนมาก็ มาถึงนี่โรงเรียนชั้นหนึ่งเลยเนาะของเราเนี่ยเพราะว่าอย่างอื่นเนี่ยผมว่าที่จริงที่จริงไม่ไม่ต้องประเมินก็ได้แล้วผมกลับได้แล้วเขารู้แล้ว แต่ยังไงก็ตามนะฮะต้องมีการเขียนเขียนไปอย่างโครงการอะไรโอ้โหเขียนเยอะเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอความร่วมมือว่า ทำยังไงให้ผมเขียนที่อาจารย์สมบูรณ์ว่าอาจารย์สมบูรณ์ชอบพูดว่าเราเขียนยังไงให้คนกรุงเทพมันเชื่อ ที่จริงถ้าคนกรุงเทพมาเนี่ยสมสเข้ามาเนี่ยผมไม่ต้องเขียนแล้วท่านมาดูเลยนะครับแต่ต้องเขียนยืนยันไปนะฮะ เอกสาร ครับ เอกสารบางอย่าง จะต้องขอยืมไปบ้านพักก่อนนะ เพราะว่าเขียนที่นี่ไม่ทันที่สิ่งที่จะเอาก็คือซา ปีห้าหนึ่งห้าสองห้าสามขอสักชุดเดียวนะไม่ต้องหลายชุดนะครับ เอาท่านสามชุดเลยโอ้โหสุดยอดเลยครับ แจ๋วมาสามชุดแล้วมีแผนนะครับ แผนพัฒนาสักเล่มหนึ่งเนาะพัฒนาสักเล่มเดียวพอแล้วใช้ด้วยกันแล้วก็แผนปฏิบัติการ อันนี้เอาสัก มีไหมครับมีเยอะไหมฮะถ้าคนละเล่มก็ดีเนาะแผนปฏิบัติการปีเอาปีเดียวอะปีห้าสาม ดูส่วนมากโครงการจะเหมือนเหมือนกันปีห้าหนึ่งห้าสองห้าสามโครงการเหมือนกันแต่ถ้ามีปีห้าสามสักสามเล่ม ขอคนละเล่มถ้ามีนะครับถ้าไม่มีไม่เป็นไรเอาเล่มเดียวก็ดูด้วยกัน แล้ววันที่เสร็จแล้วก็จะมาคืนให้ประมาณสักสองสองสัปดาห์จะคืน แต่วันนี้วันนี้คงจะมีเอาไปบ้างครับ อย่างอื่นคงไม่มีอะไรแล้วครับ
ผมว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีที่สุดนะครับ อาจารย์ท่านใด อยากจะพูด อยากจะคุย อยากจะถามนะครับ นะครับช่วงนี้ดีสุดนะครับ เชิญครับ อยากจะพูดอยากจะคุยอยากจะถาม ถามแล้วตอบไม่ได้ก็พยายามจะตอบให้ได้ ครับเชิญครับ มีอะไรในใจก็พูดได้ เราเชิญครับสองสามท่านก็ได้ ครูรุ่นใหม่ ครับ อาจารย์รุ่นใหม่
มีไหมครับ ครับคงไม่มีนะฮะเก็บไว้เก็บไว้ถามอาจารย์สมบูรณ์ส่วนตัวเนี่ยมีเยอะแยะเลยนะครับ
ครับ
ท่านจะ
ครับขอบคุณครับ
ศึกษานิเทศเขตเนี่ยจะมีอะไรมาให้ท่านครูและวันสุดท้ายคงจะได้นำเสนอกันมากวันนี้ท่านยังไม่อยากถามเพราะฟังฟังมาแล้วก็ใช้เวลานานแล้วท่านอยากจะกลับไปสอนแล้ว ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านครับเชิญ ครับ